สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้โรสก็จะมา แชร์ Saramonic ไมค์ wireless ที่โรสใช้อยู่ว่ามันใช้ดีไหมหลายๆคนคอมเมนต์ถามมาว่าใช้ไปแล้วมันใช้ดีไหมคอมเมนต์บอกด้วยนะจะได้ไปจัดสั่งซื้อใช้ดีค่ะก่อนจะเข้าไปรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะวันนี้รถนั่งอยู่นอกบ้านนะคะอาจจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ ตัวไมค์ตัวนี้นะที่รถใช้อยู่ก็คือ Saramonic Wireless พกพาออกข้างนอกนะตอนนี้รถนั่งอยู่หน้าบ้าน รถเชื่อมสัญญาณเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูว่า ข้างในเนี้ย มันยังชาร์จอยู่ไหม เพราะว่ารถชาร์จไว้ตั้งแต่4วันที่แล้วนะ ไฟมันคงจะไม่ติดแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย ตัวนี้ก็คล้ายๆกับ power bank นะคะ ที่ชาร์จตัวไมค์ไปในตัว ตัวแรกจะเป็นตัวไมค์ตัวที่2ก็จะเป็นตัวไมค์สรุปมีไมค์2ตัวแล้วก็จะมีตัวส่ง1ตัวที่จะต้องเอาไปเสียบแจ็คกับโทรศัพท์นะไม่ว่า Android หรือว่า iPhone นะ iPhone นี้ มันจะไม่มี แจ็คเนาะมันจะต้องใช้ dongle ตัวนั้นก็ต้อง ไปหาดูกันเอานะคะ <laughs> แล้วก็จะมาให้ดูว่า มันสวยจริงๆนะทุกคน พกพาสะดวก มี2ตัว อยากจะสัมภาษณ์เพื่อนก็สัมภาษณ์ได้เลย แล้วข้างในนี้ เขาให้อุปกรณ์มาเยอะจริงๆนะมันก็สมราคาของเขาละค่ะ ตอนนี้ราคาลดอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวรถจะ ให้ดูสายไมค์ลาเวเลียที่รถใช้อยู่นะ มันค่อนข้างที่จะสวยจริงๆแล้วก็พกพาได้สะดวก รูดซิปปิด ถือ ไม่ต้องยกกล่องนะจ๊ะเนาะเอาอุปกรณ์ที่มันสำคัญที่เราจะเอาออกไป แล้วก็สายลาเวเลียตัวนี้ที่รถใช้อยู่เนี่ยเลย ความจุของตาละไม้นะ ได้ถึง8ชั่วโมงเลยนะทุกคน รถลองแล้วจ้ะ สามีบอกว่า8ชั่วโมงรถไม่เชื่อรถลองแล้ว <laughs> เนี่ย สายไมค์ลาเวเลียตัวนี้ เขาบอกว่า มันดักเสียงได้ด้วยต้องดูนะว่าคลิปเนี้ยรถผ่านไปผ่านมาดังๆอ่ะ คุณได้ยินเสียงรถกันไหมหรือว่าได้ยินเสียงแต่คนพูด <laughs> รถไม่ได้ใส่ขนแมวนะ ถ้าขนแมวอ่ะแน่นอนเลยค่ะ มันจะดักเสียงลม ดักเสียง รถได้แน่นอน เสียง แบบที่ไม่ใช่เสียงคนนะคะ นะ มันจะดักได้ เนี่ยค่ะ ถ้าออกไปข้างนอกไม่อยากให้เขาเห็นสายไมค์นะ ก็เอาใส่ไว้ด้านใน แล้วก็เหน็บค่ะ มันจะมีกิ๊บเหน็บอยู่นะ เหน็บที่กางเกงเนี่ยที่เอวกางเกงเรานะคะ เหน็บเข้าไปไว้ด้านใน แต่วันนี้ โรสนั่งทำคลิป โรสก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า โรสใช้ไมค์ wireless Saramonic อยู่นะ ของแบรนด์ Saramonic อยู่นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ หรืออยากจะได้ ก็ออเดอร์มาได้นะ มันก็มีสำหรับ 1 ตัวและ 2 ตัวนะ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าซื้อนะ แนะนำซื้อ 2 ตัวดีกว่า เพราะว่ามันคุ้ม ซื้อตัวเดียวมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าซื้อ 2 ตัวราคามันจะคุ้มกว่าไง ตรงนี้เนาะ อันนี้รถก็ไม่ได้ซื้อเองนะจ๊ะทุกคน สามีจัดให้ โอ้ มีแต่ได้กับได้นะ <laughs> รถไม่เคยแบบอยากจะลงทุนอะไรมากมายนะคะสำหรับในการทำ YouTube เพราะว่า เรายังไม่ได้สร้างรายได้ตอนนั้น แล้วเรายังไม่ได้เห็นรายได้เยอะอะไรมากมาย ก็ยังไม่อยากที่จะลงทุนเยอะ มีแต่สามีนะคะ สนับสนุน สายเปย์ จัดให้ทุกอย่าง ถ้าเมียบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากได้ไมค์นะ ฉันอยากได้นู่นได้นี่นะ เขาจะดูแบบอย่างดีให้เลย ตอนนี้แกก็บอกว่า เมื่อไหร่เธอจะเอาเล็บตอบสักที เธอค้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เธอไม่เอาอ่ะ เมื่อไหร่เธอจะเอาสักที ถ้าเธอเจอแล้ว เธอถูกใจแล้ว ให้มาบอกฉันนะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจ่ายให้เธอเอง รถก็เลยบอกโอเค ถ้าฉันเจอแล้วอ่ะ ฉันจะบอกเธอ มันมีภาระเยอะไง รถก็เลยไม่อยากไปบอกแก ถามว่ารถซื้อเองได้ไหม เงินที่รถทำอยู่มา รถสามารถซื้อได้นะ เล็บตอบอะ <laughs> แต่รถไม่ซื้อนะ เพราะว่าตัวเก่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ตัวเล็บตอบอะ แล้วแกอยากให้รถอะมีเล็บตอบตัวใหม่ในการตัดต่อคลิป อย่างเงี้ย แกอยากให้รถมีเวลาเราไปนอกสถานที่เราไปเที่ยว ที่รัฐอื่นอย่างเงี้ย รถก็จะได้ตัดต่อในเล็บตอบของรถได้ง่ายสบายเนาะ เวลาเราจอง พวกตั๋วเครื่องบินอย่างเงี้ย จองโรงแรมอย่างเงี้ย ก็จะได้มีเล็บตอบกันคนละเครื่อง เราแบกกันคนละเครื่องนั้นเล็บตอบอะ <laughs> ตัวนี้ก็อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบว่ามันใช้ดีจริงๆนะ ที่รถได้ใช้มา หลายๆคนบอกว่าเพิ่มเสียงขึ้นหน่อยสิ ตอนที่รถยังไม่มีไมค์ตัวนี้ใช่ไหมใครเคยมาแซวรถ <laughs> พอรถมีไมค์ตัวนี้ พวกคุณได้เพิ่มเสียงขึ้นไหมนะ มันดีกว่าเดิมใช่ไหมนะ จากที่พูดไม่เพราะเนี่ยเสียงเพราะเลยใช่ไหม <laughs> หยอกเล่นนะคะ วันนี้เราก็หวังว่าคลิปนี้ที่รถมาแชร์มาให้พวกคุณดู มาบอกพวกคุณนี้เราก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะคะ แล้วมันก็อาจจะเป็นไกด์อีกทางหนึ่งให้พวกคุณได้ตัดสินใจมากขึ้นว่า พวกคุณควรจะซื้อดีไหม หรือว่าจะไปซื้อแบรนด์อื่น แต่สำหรับตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะดี ดีเวอร์อะนะ หรือจะลงทุนแบบซื้อไมค์แบบราคาถูกก็ได้นะ ลองดูลงทุนแบบต่ำๆไปก่อนอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแพงเนาะ โทรศัพท์บางรุ่นอย่างเงี้ย บางคนก็ใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอย่างเงี้ย พูดตะโกนไปเหอะ เพิ่มเสียงไปเหอะ มันก็ไม่ดังใช่ไหม มันก็สุดได้แค่นั้นอ่ะ ก็ทำ limit มาได้แค่นั้นอ่ะ มันก็สุดได้แค่นั้นอ่ะ มันจะดังกว่านั้นไม่ได้แล้ว ถึงคุณจะแหกปากไปให้มันดัง มันก็ได้แค่นั้นนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ระบบโทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่ จริงป่ะ มันต้องมีเสียงไมค์เข้ามาช่วยนะ โรสก็เลยเดินไปบอกสามีว่า FC หลายคนคอมเมนต์มากกว่า 6 คนบอกว่า คลิปฉันพูดเขาไม่ได้ยินเร่งสุดเสียงก็ยังไม่ดัง สรุปว่าโทรศัพท์เขามีปัญหา หรือว่าตัวรถมีปัญหา <laughs> ก็คือรถไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ สามีเห็นแบบนั้นจ้า สามีรีบไปดู Amazon นะ ไอแอป Amazon นะคะ amazon.com เพื่อดูไมค์ตัวนี้ สั่งซื้อไมค์ตัวนี้ให้เมียแบบไม่คิดเลย <laughs> อย่างไว 4 วันค่ะ สามีตัดสินใจซื้อให้ บอกว่าตัวนี้ดีที่สุด เธอรอรับของได้เลย <laughs> รถบอกแกว่าซื้อให้ฉันอะตัวละ 29 เหรียญก็พอแล้ว แต่ไม่ใช่แบรนด์นี้หรอก อีกแบรนด์อื่น แกบอกว่าแบรนด์ที่เธอซื้อ มันถูกมาก ใช้ไปก็พัง บางทีซื้อมาก็พังยังไม่ทันได้ใช้ เอาแบบดีๆไปเลย โอเค เอาก็เอาวะ ไม่ใช่เงินเรา ก็เลยมาได้ Saramonic Blink500 Pro ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ